ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้คุณยึดแล้วจริงหรือเปล่า วันนี้คุณได้คำพิพากษาแล้ว แล้วคุณก็เห็นว่าหน้างานปิดแล้ว ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรอื่นๆให้คุณยึดแล้วจริงหรอ คุณเคยดูรายละเอียดไหมว่าทรัพย์สินของกิจการลูกหนี้จริงๆแล้วมันมีอะไรอยู่บ้าง คุณเริ่มต้นเก็บข้อมูลพวกนี้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วหรือยัง คุณเคยดูงบการเงินของลูกหนี้หรือเปล่า จริงๆวันนี้ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย มันอาจจะถูกต้องก็ได้ แต่ถ้าคุณดูตั้งแต่ตอนแรกว่ามันเคยมีอยู่ แต่วันนี้มันถูกย้ายหายไปหมดแล้วจริงไหม รายละเอียดทรัพย์สินของลูกหนี้อยู่ในงบการเงิน เชิญชวนให้ลองนำงบการเงินของลูกหนี้ ปีปัจจุบันปีล่าสุดมาดูว่ามันมีทรัพย์สินอะไรอื่นๆอีกบ้างที่คุณสามารถยึดอายัดได้ ที่ไม่ใช่แค่เพียงที่ตั้งทำการของบริษัท มาร่วมกันหาช่องทางนะคะ จริงๆแล้วลูกหนี้ตัวแสบซ่อนทรัพย์สินไว้ที่อื่นอีกมากมาย แค่เรายังไม่ได้เริ่มตามหาเท่านั้นเอง ใครอยากได้วิธีตามหาทรัพย์สินของลูกหนี้ในหลากหลายรูปแบบ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ดูได้เลยนะคะ แล้วติดต่อมาค่ะ เราพร้อมที่จะให้ความรู้เรื่องการตามหาทรัพย์สินที่ซ่อนเร้น
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ มีแผนก่อนมีแผล